หมายเลข 9900 เมื่อคุณพบเจอหมายเลขนี้เทวดาต้องการสื่อสารความหมายมาถึงคุณ หมายเลข 9 เกี่ยวข้องกับความรัก เกี่ยวกับจักรวาล พลังศรัทธา การยกระดับทางจิตวิญญาณ การตื่นรู้ การให้บริการเพื่อนมนุษย์ หมายเลข 9 ยังเกี่ยวข้องกับเส้นทางชีวิตและภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ เป็นการให้ประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ ในทางที่ดี คุณเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น นอกจากนี้เลข 9 ยังแนะนำให้คุณเห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ส่วนหมายเลข 0 เกี่ยวข้องกับพลังงานสากล พลังงานจักรวาล เป็นพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นได้ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ดังนั้นเลข 0 จึงเกี่ยวข้องกับอิสรภาพในทุกๆเรื่อง เลข 0 เป็นพลังงานของพระเจ้า และขยายการสั่นสะเทือนของตัวเลขนี้เพิ่มขึ้น เพราะคุณได้เห็นมันถึง2ครั้ง ถ้าคุณเห็นเลข 0 นั่นคือ คุณได้พัฒนาด้านจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น ถือว่าคุณได้เริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณที่ดี ความหมายของเลขชุด 9900 ให้คุณตระหนักรู้ไว้ว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณขณะนี้ ไม่ว่าคุณจะพึงพอใจหรือไม่ก็ตาม มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ หรือสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น ให้คุณรู้ไว้ว่ามันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอ